ดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปครับกับช่องไพฑูรย์คนรักแมคโครครับพี่น้องครับ เช่นเคยครับวันนี้ครับ มาเจอกับซันนี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสิบครับพี่น้องครับ ดูหน้าคนขับครับ มาจากบ้านลูกพี่เก่าครับ เครือข่ายเดียวกันครับ ผมลองแล้วครับพี่น้องครับ control นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับเบาวิวเลยครับ สุดยอดครับชอบมากครับรุ่นนี้ครับ control นี่สุดยอดเลยครับเบาชิบหายเลยครับ ลองแล้วครับเมื่อกี้ครับสุดยอดครับ ฟันปีศาจครับพี่น้อง ดูหน้าคนขับครับ น่าจะเป็นรุ่นน้องผมครับ ดูครับอุ้มเต็มอุ้มครับดูครับ ดูครับ ช็อตเด็ดครับพี่น้องครับ มาดูช็อตเด็ด สวยครับพี่น้องนี่ครับการติดปีก ทำง่ายครับ ผมลองดูแล้วนี่คือฝีมือของผมครับฝั่งนี้ครับ นิดนึง สุดยอดครับ โอ้เบาเลยครับ control นี่นิ่มครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ สุดยอดครับ ตั้งแต่ ลองลองหลายยี่ห้อครับมีรุ่นนี้ผมว่า control เบามากครับครั้งแรกในชีวิตด้วยครับ ที่ผม ลองครับ สามนาทีแล้วพี่น้อง คลิปนี้คงจบแค่นี้ครับเดี๋ยวไปทำงานต่อครับอยู่กับเจ้า ฟันปีศาจครับพี่น้อง ดูครับ เปลี่ยนฟันใหม่ครับเมื่อวันฟันยัง ฟันยังไม่ใหม่ครับวันนี้สงสัยต้องแกมาเปลี่ยนใหม่ให้ คลิปนี้ก็จบด้วย Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี ครับตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบครับใช้ ปั๊ม เค เจ็ด วี ครับ คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อจะได้เจอกับคลิปใหม่ๆครับ วันนี้ผ่านมาธุระครับก็เลยเจอครับจัดสักหน่อยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ